ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ อันนี้คือบรรยากาศของทางด่วนนะครับนี่ อ่าเราก็มาดูบรรยากาศบนทางด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นจากด่านยมราชนะครับ สี่แยกยมราช จะไปลงดาวคะนองพระรามสองนะครับ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ทางด่วนใจกลางเมืองหลวงนะครับกรุงเทพมหานคร บรรยากาศของเช้าวันจันทร์นะครับ สิบโมงครึ่งนะ ก็สายแล้วนะครับ ดูบรรยากาศตึกสูงนะครับ ก็อาจจะมีฝุ่นมีหมอกหน่อยนะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ่ายย้อนแสงนะครับ ด้านขวานี่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แถวสีลมบางรักนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนสาทรนะ เราจะเห็นตึก ตรงนี้นะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะไปขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ ข้ามจากฝั่งพระนครนะครับ ทางนี้จะไป ทางฝั่งราชบูรณะ ดาวคะนองพระรามสองนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันได้สบายๆบนทางด่วน ใช้ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบนะครับนี่ แปดสิบเก้า เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ในอนาคตนะครับ อีกไม่นานนะครับ เราจะไปสมุทรสาครได้โดย ไม่ต้องลงถนนพระรามสองนะครับ วิ่งขึ้นทางด่วนแบบทางยกระดับไปเลยนะครับ ไม่ต้องวิ่งด้านล่างนะตรงถนนพระรามสองนะ ยิงยาวไปเลยนะครับ ไปถึงวงแหวนไป มหาชัยสมุทรสาครกันเลย ต่อไปผมก็ไม่ต้องไปข้ามสะพานพระรามเก้าตัวเดิมแล้วนะครับ ขึ้นสะพานคู่ขนานตัวใหม่ไปเลยนะ ไปลงนู่นเลย เซ็นทรัลบิ๊กซีพระรามสองนะครับนี่ตรงนี้เขากั้นไว้อยู่นะ อีกไม่นานนะครับ คงจะได้ใช้ สะพานพระรามเก้าคู่ขนานตัวใหม่ กันแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกถนนพระรามสามนะด้านซ้าย ช่วงนี้เราก็ขึ้นสะพานพระรามเก้า ตัวเดิมไปก่อนนะครับ ตัวใหม่ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะทางนี้นะ ที่สะพานฝั่งซ้ายนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกันอีกนะครับ สะพานพระรามเก้านะครับขึ้นจาก ทางด่วนนะครับขึ้นจากนู่นเลย สี่แยกยมราชนะครับ ไปลงพระรามสองนะครับ บรรยากาศกรุงเทพนะครับกรุงเทพมุมสูง นี่นะครับ สะพานพระรามเก้านะครับ ตัวใหม่ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับตัวเดิมก็ วิ่งอยู่นี้นะครับนี่ พอเปิดใช้สะพานตัวใหม่นะครับ สะพานตัวเดิมนี่ก็จะ ปิดซ่อมนะครับซ่อมบำรุง บูรณะใหม่นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จากฝั่งพระรามสามไปฝั่งราชบูรณะนะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับ สองสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะสองอาทิตย์แล้วนะที่ไม่ได้มา ไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ดูความคืบหน้ากันนะครับว่า เขาทำไปถึงไหนแล้วนะครับทางด่วนสามชั้นนะครับนี่ เสาขึ้นเต็มเลยนะ เสาเยอะมากเลยนะครับนี่ อลังการจริงๆ <laughs> ออกซ้ายตรงนี้นะครับถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงไปก็ดาวคะนองพระรามสองนะ อิตาเลียนไทยนะครับ ทางนี้ก็เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับนี่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ก็ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้ ดูจาก ทางด่วนไปลงพระรามสองนะครับไปถึงนู่นเลย แถวแถว เซ็นทรัลบิ๊กซีพระรามสองนะครับบางขุนเทียนกันเลย บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์นะครับที่ถ่าย ให้พี่น้องดูกันวันนี้นะครับ ด้านล่างนะครับผมก็รีวิวให้ได้ดูไปแล้วนะครับว่ามีถนน ที่วิ่งอยู่ด้านล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นสองเลนวิ่งสวนนะ ตรงนี้ก็เป็น ทางด่วนเดิมนะครับแล้วก็จะ กำลังสร้างอีกชั้นหนึ่งนะ ฝั่งขาเข้ารู้สึกจะรถจะวิ่งได้ดีนะครับวันนี้ จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปกตินี่ติดยาวเลยนะ ถือว่าวิ่งได้ดีทั้งสองฝั่งนะครับ ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมนะครับ แล้วก็ ปิดเทอมภาคฤดูร้อนนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยพฤษภานะครับ มีนาเมษาพฤษภากันเลย เดือนหน้าก็สงกรานต์แล้วนะครับ ดาวคะนองนะครับสมุทรสาคร ดาวคะนองออกซ้ายนะครับ ทางด่วนดาวคะนองนะครับนี่ ดาวคะนองก็ออกซ้ายไปนะครับนู่นแท็กซี่ไปทางนู้นนะ สมุทรสาครก็มาทางนี้นะครับนี่ กำลังก่อสร้างกันมา จะไปเชื่อมต่อกับสะพานพระรามเก้าคู่ขนานนะครับนี่ สำหรับทางยกระดับถนนพระรามสองนะ วันนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ ดูแล้วดูอีกนะ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้านะครับ ชื่อเดิมก็เป็นธนบุรีปากท่อนะ ชื่อที่เรียกอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นถนนพระรามที่สองนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่แยกบางปะแก้วนะครับไปสิ้นสุดที่แยก วังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะ สำหรับถนนพระรามสองนะครับ เป็นเส้นทางไปสู่ภาคใต้นะครับ จากเดิมนี่เป็นถนนเพชรเกษมนะครับที่เป็น เส้นทางไปภาคใต้ ถ้าใช้ถนนพระรามสองนี่จะ ตรงกว่านะครับจะย่นเวลา จากเพชรเกษมไปประมาณสี่สิบกิโลเลยนะครับ ผมมาอยู่แถวถนนพระรามสองนี่ตั้งแต่ยังเป็นถนนสองเลน วิ่งสวนอยู่นะครับตั้งแต่ปี ปีสี่สิบนะครับ ยังเป็นถนนที่ วิ่งกันสองฝั่งอยู่นะครับวิ่งสวนกัน ยังไม่มีทางคู่ขนานนะครับสมัยก่อนนี้ ถนนเส้นนี้นะ ตั้งแต่นู้นมานะครับก็มีการก่อสร้างขยาย ถนนนะครับกันมาเรื่อยๆนะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ก็น่าจะเป็นการก่อสร้างกันแบบ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของถนนพระรามสองคงจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนกับถนน วิภาวดีรังสิตหรือว่าถนนบางนาตราดนะครับ พอสร้างทาง ยกระดับแล้วก็ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับก็วิ่งกัน สบายเลย อ่าก็สุดเขตจอมทองนะครับก็เข้าสู่เขตบางขุนเทียน ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นท้องที่สน.ท่าข้ามนะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นท้องที่สน.บางมดนะ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับสำหรับทางยกระดับถนนพระรามสอง ผมอัปเดตให้พี่น้องดูกันเป็นประจำเลยนะครับ ตั้งแต่ ที่มีการก่อสร้างใหม่ๆนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังรีวิวให้ดูกันตลอดนะครับสำหรับ ถนนพระรามที่สองเส้นนี้นะ จุดไหนที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับมีทางขึ้นทางลง มี สะพานยูเทิร์นนะครับก็จะทำช้าหน่อย มีด่านเก็บเงินมีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าจุดไหนไม่มี ทางขึ้นทางลงเขาก็จะทำได้เร็วนะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นซอยท่าข้ามนะครับ บิ๊กซีพระรามสองนะครับด้านขวาก็คือห้างเซ็นทรัล เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ